เก้าสิบครับ
เลยเพราะเพราะว่า
สามร้อยเก้าสิบนะครับ
หายไปแล้วทุกคนก็จะถามหานะคะ
สต็อกเพิ่งมาเนาะ
ถึงเวลากินเหรอ
มันคงดูดเรื่อยๆมั้งดูดน้อยมาก
ใช่ตื่นแล้วเนี่ยสอง
ใครเอาลอลิงศูนย์หนึ่งนะครับลอลิงศูนย์หนึ่งเห็นพิมพ์ตั้งเยอะ
มันสองทุ่มสาม สามทุ่มเงี้ย
เขาบอกพี่ผมระวังเสื้อข้างล่างคือ
อย่าอย่าลืมทักแชทก่อนนะครับทักแชทก่อน
ค่ะ เรานั่งกินแล้วต้องเท้าคางกินอ่ะไหน
ทัก inbox ก่อนมันถึงจะดูดนะครับ
บางทีเขาเอามือมาจับ
แม่เขารีวิวเยอะไงตอนท้องอ่ะ
อืม เขาแล้ว
มีใคร
พี่จุ๋มแม่เขารีวิวเยอะตอนท้องโตมาเขาต้องเท้าเท้าแขนกิน
มีมีใครอยากได้อะไรพิมพ์มาบอกเนาะเดี๋ยวหยิบขึ้นมามีไม่
อันนี้นี่โชว์พี่พีโชว์เนื้อรักแร้ทาที่มือให้หน่อยค่ะ
ให้น้องไหนก็ได้ให้น้องไหนก็ได้
ได้เลยนะคะ มา
พี่พีดูคนเท้าแขน
นี่อันนี้คือหลอดที่ใช้จริงแบบของจริงอันนี้ของพี่จุ๋มใช่ไหมเนี่ย
รอลิงศูนย์หนึ่งไม่ดูดเพราะว่าไม่ทักข้อความครับ
อืมพี่ให้อีเด็กไป
ต้องต้องทักข้อความนะ
เอฟ ให้
ตลกอ่ะ
ต้องตัดต้องตัดอันนี้นะ
เออพี่ให้อีเด็กไป
มันของเล่นเลย
เอฟให้
ใช่ไหม เพราะเขาเลี้ยง
ไม่ดื้อเลย
ของเราก็จะหมดแล้ว
นี่พี่ใช้ไม่
ไม่ร้องด้วย
ใช่ไหม
ถึงอาทิตย์เลยเนี่ย
หมดแล้วอะ
เออ
พี่จุ๋ม
ใช่ไหมเห็นไหม
ลืมตาเลยดูดิ
อ่ะให้ดู
พี่พีดูลืมตา
เนื้อมันจะเป็นแบบนี้ทุกคน แล้ว
ทารักแร้พี่พีโชว์
แล้วคือกลิ่นอะ
เวลา เวลา
แล้ว
เวลาเรียกชื่อ
มือใครทา
เวลาเรียกชื่อน้องเขา
ทำไม
ยิ้มด้วยนะครับ
มีเธอนะ
อืม
ใช่เขาชอบยิ้ม
ปิดเหม่งเรามีของไหมพี่จุ๋ม
อันเนี้ยเวลาทาไปอ่ะมันจะแบบเดี๋ยวซึมแล้วก็เหงื่อจะไม่ออกเลย
ไม่มีหมดค่ะปิดเหม่ง
กินไม่มี
เนื้อบางเบาทุกคน
ไม่ดูดเลย
แล้วก็กลิ่นแบบไม่ตีกับน้ำหอมกลิ่นแบบหอมอ่อนๆ
บอกบอกหน่อยว่าต้องทำไงบ้าง
ต้องทักแชทก่อนนะ
มัน
เฮ้ยคุณลูกค้าเก่าก็บอกว่าไม่ติดบิว
ครับทัก inbox
มันหอมไปหรอมันหอม
อืมก็ใช่ไง
ทัก inbox ก่อน
คนท้องใช้ได้นะคะ
ทัก inbox ก่อนแล้วมันถึงจะดูดนะครับ
ตั้งหัวนมขึ้นอย่าอย่าให้มีลมนี่ไง
เราต้องไอ้ waiting list
ไม่มีลมค่ะ
waiting list ที่ไม่เกี่ยวใช่ไหม
ไม่ต้องอย่าเปิด
ทักแล้วก็ไม่ดูด อืม
หืมไหน
คนอื่นเป็นไหม
เป็นเยอะ
ไหนดู
ดูดไหมครับ
เขากินหมดขวดเหรอ ไม่กินเยอะนะ
เขาเขากินนมแต่ก่อนอ่ะ
ฮะ
กินนมกินนม
ก่อนที่
ก็
ก่อน
บางทีถ้าแบบ
แต่ราคาถูกป่ะ
แล้วแต่บางครั้งไหนดูสิ
เขาอ่ะกินนมจนถึงเจ็ดขวบอ่ะ
เนี่ยมันดูดไม่หมดเว้ยมันคนกินเยอะ
อืม
ฟันก็เลยยื่นแต่ก่อนตอนเด็กๆอ่ะ
มากอะไม่ดูด
จริงๆ
เดี๋ยวเดี๋ยวรอดูระบบแป๊บนึงนะ
ไหน
อืม
อ๋อเขาบอกต้องทักรอบสองถึงจะ เอฟ ติดค่ะเขาว่าอย่างเงี้ย
ใครเข้าไปทักอีกรอบหนึ่งค่ะทุกคนขอโทษไม่รู้ระบบเป็นอะไรเพราะว่าเดี๋ยวเขา
ลองเข้าแล้วออกใหม่
แล้วก็
จะปรับระบบอะไรสักอย่าง
แต่ก่อนแต่ก่อนฟันเขายื่นเนี่ย
ติดค่ะเขาบอกทักก่อน เอฟ เขาว่าอย่างเงี้ยอ๋อไม่ไม่ใช่
อร่อยไหม
เอฟ ก่อนทักต้องทักก่อนเอฟ
อร่อยไหม
แล้วก็แล้วก็เอามือกดๆลงไปตอนโตฟันก็หุบเข้าไป
อืม ต้องทักก่อนนะคะทุกคนแล้วค่อย
วันนี้ไม่ใช่ละ
จริงๆ
เดี๋ยวหนูขอกดฟันพี่พีทหน่อย
ค่อยกด ค่อยพิมพ์รหัสนะ
พี่พีทมาอยู่ฝั่งนี้
จริงๆแต่ก่อนนะตอนตอนเด็กๆเขากินขวดนมถึงเจ็ดแปดขวบเลย
นี่ไงก็ดู
เหรอ
นะแม่ให้กินอ่ะเออแล้วติดขวดนมมากแล้วฟันก็ยื่นออกมาเพราะว่าดูดขวดนมประจำ
เขากินหมดนี้เลยเหรอเนี่ย
ทุกคนค่ะต้องต้องทักก่อนแล้วค่อยพิมพ์รหัสในแชทนะคะ
ทักแชทก่อนอืม
ติดแล
ใน
คร้
ว
ในั
บ
ค่าส่งวันนี้เท่าไหร่พี่พีท
ข้อความ
ค่าส่งยี่สิบเก้าบาทนะครับนี่นี่ อันนี้น้องจริงๆครับส่วนลูกเรายังหลับอยู่ไปไหนแล้วไม่รู้
ใช้ลิปน้องพีทปากหายดำด้วยดีจริงค่ะวันนี้ลิปมีโปรอะไรอ่ะเนี่ยดูดแล้วพี่นี่พี่พี่นี่ก็ดูดแล้วพี่ลูกค้าประจำ
ใช่อ่ะแสดงว่า ต้องทักข้อความก่อนนะคะค่อยมาพิมพ์รหัส
อร่อยไหม
อืม
นะคะ
เมื่อไหร่จะโตเนี่ยฮะ
แล้ว
เพิ่งสิบวันเพิ่งสิบวันพี่ผมใจเย็น
อ๋อเหรอ
เพิ่งสิบวัน
แล้วพอเห็นอย่างนี้เราไม่อยากให้โตยัง
อืมยังไม่อยากให้โตอ่ะ
ฮะ
ถ้าโตกว่านี้อาจจะอาจจะดื้อกว่านี้ป่ะ
ประมาณนี้ไม่เหนื่อยไง เหนื่อยกว่า
เขากินอร่อยเลยอืม
เดี๋ยวนะลิฟต์คือรหัส
กินแล้วอืม
อืมแล้วก็
อะไรอ่ะ
ต้องเอาออกมาบ้างเหนื่อย
ลิฟ
กลางคืนร้องไห้ไหมไหน
ไม่ค่อยร้องแค่ตอนหิว
ดีจังเลย
ลิฟลิฟ
กินเยอะอยู่นะ
อืม เลอะเทอะไปหมด
แป๊บหนึ่งนะครับ
ต้องกิน
ผมดู
มือใหม่กำลังหารหัสอยู่
มือเขาเป็นอะไรอ่ะนางกวักพี่พีท
นี่
หนูไม่
หลานเป็นนางกวัก
มีนางขวักแล้วขวักเร็ว
กวักเงินแล้วลูกเอาใครยังไม่ เอฟ เอฟ ค่ะรอลิงสุดเลยค่ะลูก
ตีบมือแล้วตีบมือแล้ว
กวักมือนี่เป็นนางกวักเห็นนางกวักปะ
ตีบมืออยู่
เห็นนางกวักปะ
รอลิงศูนย์หนึ่งไปเลยลูกอ่ะ
โมเดลน้องเป็นนางกวักอะ
หาไม่เจอ
นางกวัก
ฮะ
นี่ครับนี่ครับนี่นี่
อ๋อ ถ้าใครจะเอาลิปนะครับ
เลยไหมลูก บอกให้เลยเนาะ
ลิป ไอ โอ ยู นะวันนี้สองหลอดโปรเหมือนกันมีโปรก็คือ สองหลอดสามร้อยบาทนะพิมพ์ชอช้างหนึ่งหนึ่งนะครับ
กินเยอะอยู่
น้ำแร่ของหมด
ชอชอช้างหนึ่งหนึ่งน้ำแร่ของหมดครับ
สาม
อุ้มแบกบ่าไหลให้น้องเลย
สอง
ใคร
เขาเอาให้นั่งเลยก็พอเนาะ
จับ
ลิ
ไม่ต้อง
จับไม่
ปที่ว่า
แบกบ่าไหลให้เลยก็ได้เนาะ
เลย
ลิปที่สีติดปากอะครับชอช้างหนึ่ง
หนึ่ง
ไหนขอเลอหน่อยได้ไหม
หนึ่งนะแต่ว่าเดี๋ยวหา
สี
ขอเลอหน่อย
ตัวอย่าง
เดียวกันใช่ไหมคะหนึ่งแถมหนึ่งใช่ไหมคะหรือว่า
ได้ไหม
เออไม่ไม่ครับสองสีสอง
สองสี สองสี
เขากินอิ่มแล้วเห
สี
อ๋อ
รอ
คือสองสีไปเลย
ถ้าแบบไม่บางทีก็สองออนอะประมาณเนี้ยอย่างนี้สามออน
ใช่ชอหนึ่งหนึ่งนะครับเหลือสามร้อยนะจะปกติ
บางทีก็สอง
แล้วเวลาเขาเลอเสียงเขาเป็นไง
ฝากกดติดตาม กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ